ที่เห็นน้องนิรินมีพัฒนาการที่ดี หนิงมีตัวช่วยสำคัญเลยให้นิรินเนี่ยทานตั้งแต่อยู่ในท้อง จนตอนนี้ก็ยังไม่เลิกทาน นี่เลยค่ะ DHA Alga Oil ของ Auswelllife ตัวนี้เลยบำรุงสมอง ระบบประสาท สายตา เพิ่มความจำเพิ่มสมาธินะคะ แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายมีความแข็งแรง แล้วก็ช่วยเจริญอาหาร มีพัฒนาการที่ดีแล้วก็สมวัยล่าสุดนะคะเขาได้มีการพัฒนาปรับสูตรหน้าตากระปุกเป็นแบบนี้เลย เพิ่มทั้งปริมาณน้ำมันสาหร่าย DHA นะคะ EPA อัปเกรด softgel ให้เป็นแบบพิเศษเคี้ยวได้ ในรูปแบบนวัตกรรม Chewable ค่ะ เคี้ยวง่ายมากหนิงจะลองเคี้ยวให้ดูนะ เขาออกแบบมาให้มีการรับประทานที่ง่ายขึ้นสำหรับเด็กที่แบบว่ากลืนยากทานอาหารลำบาก ตัวนี้เนี่ยละลายง่ายแล้วก็ไม่ตกค้างด้วยในลำไส้ แต่ถ้าคนไหนเนี่ยที่ไม่ชอบที่จะแบบเคี้ยวหรือกลืนก็สามารถที่จะเจาะดูบีบผสมลงไปในนมหรือน้ำผลไม้หรือในอาหารได้เลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอนหนิงทานตั้งแต่น้องนิรินยังอยู่ในท้อง จนตอนนี้ก็ยังไม่เลิก